สำหรับลัคนาราศีกันย์นะคะ เป็นคนมีระเบียบแบบแผน ช่างพูดช่างเจรจาช่างพลิกแพลงและบางหนก็เจ้าเล่ห์แสนกลด้วย ชาวกันย์นั้นรอบรู้ทันคนช่างเลียนแบบและมีความจำที่ดีมากๆ เป็นคนช่างจัดแจงรวมถึงบางหนก็สามารถใช้คำว่าจุกจิกจู้จี้ไปในตัวได้ ตามประสาของคนที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำวาสนานะคะ ชาวกันย์นั้น หนักแน่นมั่นคงเหมือนธาตุดินประจำลัคนา แต่ในบางครั้งก็อ่อนไหวเหมือนธาตุน้ำประจำดาววาสนาเช่นกัน ทำให้บางหนเนี่ยความคิดความอ่านของชาวกันย์นั้นค่อนข้างสับสนวุ่นวาย เหมือนกับคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ตัดสินใจด้วยตัวเองบางทีไม่สำเร็จ ต้องรอจนกว่าอารมณ์ของธาตุดินและความหนักแน่นจะมา หรือไม่ก็ใกล้เส้นตายไฟเผาหางอะไรในทำนองนี้ถึงจะตัดสินใจได้ในแต่ละครั้ง เดี๋ยวเรามาฟังบุคลิกลักษณะของชาวกันย์กันอย่างละเอียดลึกซึ้งภายในคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์และคนที่สนใจจะเข้ามาฟังลักษณะบุคลิกและนิสัยของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า ช่วงอ่านคนผ่านดาว อ่านเขาผ่านลัคนาราศีกันย์ ถ้าแอดมินพูดช้าไป ไปที่การปรับการตั้งค่าในคลิปนี้นะคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองเห็นไหม แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าความเร็วปรับเป็น 1.2 หรือ 1.5 ก็จะฟังสนุกสำหรับคนที่ชอบฟังอะไรเร็วๆนะคะ ลัคนาราศีกันย์ก็คือช่วงเวลาเกิด เน้นว่าเกิดกี่โมงแล้วนำวันที่และเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนา อย่างง่ายที่สุดถ้า หาแอปผูกดวงไม่ได้หรือเข้าไปหาเสิร์ชหาเว็บผูกดวงไม่ได้ ก็เข้าไปดูลัคนาในตารางเปรียบเทียบใน Facebook วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องแล้ว เข้าไปดูในตารางแรก status แรกเลยค่ะ ตามลิงก์ไปเลยนะคะ ส่วนราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นคุณเป็นธาตุดิน แต่เป็นดินปลายธาตุ โดยปกตินั้นคนธาตุดินนั้นมักจะหนักแน่น มั่นคง แข็งแกร่ง แต่ชาวกันย์นั้นเอามาครึ่งเดียว เพราะว่าคุณเป็นปลายธาตุดิน และดาวประจำวาสนาของคุณเป็นดาวธาตุน้ำ บางหนชาวกันย์ก็เลยเป็นคนที่เชื่อคนง่าย แต่บางทีก็เป็นคนที่มีไหวพริบและฉลาดทันคน เอาตัวรอดได้ ชอบเรียนรู้และไม่ชอบคดโกงใคร ชาวกันย์มีดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะคะ ซึ่งแอดมินบอกเสมอเกือบจะทุกๆคลิปเลยว่าดาวพุธนั้นเป็นดาวแห่งความเฉลียวฉลาด ช่างพลิกแพลง แต่ว่าขี้โม้ชอบคุย แก้ไขสถานการณ์เก่ง ชอบเจรจาไง แอดมินถึงบอกว่าขี้โม้ แอดมินก็มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเหมือนกัน เพียงแต่ว่าดาวพุธของคนกันย์นั้นทำให้ชาวกันย์เหมือนคนสมาธิสั้น อยากทำทุกอย่างไปหมดเลยเวลาที่คิดจะลง เรียนเสริมหรือคิดจะเลือกวิชาอะไรสักอย่างคุณมักจะเลือกไม่ได้เพราะว่าอยากจะทำมันทั้งหมด ชาวกันนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในลักษณะที่เรียกได้ว่าเหมือนเป็ดที่ว่ายน้ำนะคะ เหมือนเป็ดที่ว่ายน้ำก็ได้ บินก็ได้ หลายคนอาจจะมองว่าความเป็นเป็ดนั้นไม่ดี แต่สำหรับแอดมินมองแล้ว เพราะความเป็นเป็ดเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ชาวกันนั้นเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เข้าใจในสถานการณ์ต่างๆง่าย และปรับตัวเข้ากับทุกภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นได้ง่ายคนชาวกันนั้นถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารงานประชาสัมพันธ์ งานด้านศิลปะแอดมินถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ คุณทำทุกอย่างได้แบบสวยงาม ยิ่งถ้างานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ไอเดียแปลกแหวกแนวแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ชาวกันนี่แหละค่ะจะเป็นคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีและคุณเป็นนักศิลปะตัวยงด้วย ความที่ดาวธาตุน้ำอยู่ในดาวประจำตัวนะคะ ความที่ธาตุน้ำอยู่ในดาวประจำตัวหรือว่าดาวพุธเนี่ยก็ทำให้คุณนั้นค่อนข้างเป็นคนที่ผ่อนหนักผ่อนเบาเข้ากับผู้ใหญ่ได้ แต่บางหนคุณก็กลับไปชอบทำอะไรแบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในวันเดียวกัน หรืออีกชั่วโมงหนึ่งกลับมาชอบแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอ มันเป็นอย่างนี้เวลาที่ดาวธาตุน้ำประจำตัวนั้นมั่นคง เดินแบบเที่ยงตรง แต่ในบางวันที่ชาวกันกลับเป็นคนหนักแน่นมั่นคง มันก็มา ดังนั้นไม่แปลกหรอกค่ะที่แอดมินจะบอกว่าคุณนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่ในความอ่อนไหว แข็งแกร่งแต่ว่าเซนซิทีฟ คือถ้าจะเริ่มอะไรแล้ว ชาวกันจะฝ่าฟันไปจนได้ สมมุติว่าชาวกันจะออกกำลังกาย คุณจะ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แต่พอคุณทำแล้วคุณเริ่มทำวันที่ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นคุณจะเป็นคนมีระเบียบวินัย แต่ถ้าตั้งตัวไม่ได้มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ เหมือนกับ ดินกับน้ำผสมกันแล้วกลายเป็นขี้โคลนนั่นแหละค่ะ ทีนี้คนจะมองว่าชาวกันนะ คนส่วนใหญ่จะมองว่าชาวกันเป็นคนที่วิตกจริตง่าย ตกใจง่าย ว้าวุ่นง่าย แต่พอถึงวิกฤตจริงๆ แอดมินจะบอกให้เลยนะคะว่าหากใครสักคนในบ้านของคุณเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ บอกได้เลยว่าเมื่อพบวิกฤตใหญ่ กันจะเป็นคนที่ตั้งต้นและเรียกพลังและสร้างกำลังใจให้กับทุกคนในบ้าน กันจะกลายเป็นคนหนักแน่นมั่นคงและต่อกรกับปัญหาอย่างสู้ สุดตัวเลย ชาวกันนั้นมีพลังจากเรือนพันธุนะคะ ชาวกันจะผูกพันกับบ้านกับครอบครัว ชอบที่จะอยู่กับครอบครัวหัวใจของเขาก็คือคนในบ้าน เขารักบ้านรักครอบครัว กันนั้นมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวอย่างที่แอดมินบอกต้นคลิปตลอดมา และพุธสำหรับแอดมินก็คือดาวที่ชาญฉลาด และไม่ได้ฉลาดแบบซื่อๆ เขาอาจจะดูเป็นเด็กสดใส แต่ถ้าเขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมเขาก็ทำได้ แต่จะให้มีลับลมคมในหรือเก็บความลับนั้น น่าจะเป็นไปได้ด้วยยาก และความที่ชาวกันมีความเป็นธาตุน้ำปนกับของดาวพุธ และมีความเป็นธาตุดินที่โอบอ้อมอารีมันจึงทำให้บางทีชาวกันชอบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น จนบางทีการช่วยเหลือหรือเดือดเนื้อร้อนใจแทนนั้น มีบางครั้งที่หลายๆครั้งที่คนอื่นมองว่าเข้าไปจุนจ้านสอดรู้สอดเห็นกับเรื่องของที่ไม่ใช่ตัวเอง และหลายครั้งที่ชาวกันต้องเดือดร้อนกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็เป็นมาหลายครั้ง หลายทีนะคะที่เวลาที่ชาวกันมีปัญหาและจัดการปัญหาแบบคนมองโลกในแง่ดี แต่ก็กลายเป็นว่าคนทั่วไปมองว่าคุณซื่อเกินไป คุณถูกหลอก คุณถูกเหยียบข้ามหัว คุณถูกคนอื่นใช้เป็นบันได แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวกันก็โกรธง่ายหายเร็วนะ แวบเดียว เพราะว่ากันเป็นคนโลกสวย โลกสวยในที่นี้ของแอดมินไม่ได้แปลความหมายว่าไม่ดีนะคะ เพราะว่าโลกสวยก็คือคิดบวก และโลกเราทุกวันนี้ต้องการพลังงานทางด้านการคิดบวกมากขึ้น เพราะว่าไม่ว่าจะในอินเทอร์เน็ต หรือในโลกจริงๆเราจะพบเห็นความคิดด้านลบเต็มไปหมด เราจะพบเห็นคนที่รู้ไม่จริงออกความเห็นเต็มไปหมด เราจะไปพบเห็นคนที่เสนอแนะเรื่องที่มันระดับชาติ ปัญหาระดับโลก แต่ตัวเองยังพิมพ์ภาษาไทยไม่ถูกก็มีนะคะ ชาวกันเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เนื่องจากอะไร เนื่องจากมีดาวพุธคอยขับเคลื่อนลัคนาราศีของคุณ ดังนั้นเวลาที่พุธเดินรวนเรปวนแปรเนี่ย วันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างเป็นไปได้ และชาวกันก็เป็นไปแบบดาวพุธคือพูดเร็วทำเร็วคิดเร็ว บางทีคิดจนคนอื่นตามไม่ค่อยทัน เพราะเมื่อวานพูดว่าจะทำแบบนี้แต่วันนี้คุณทำอย่างนี้แล้ว คนอื่นเดาใจคุณไม่ค่อยถูก แต่ความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยนะคะ ทำให้ผู้ใหญ่กับรัก คุณทำอะไรได้รวดเร็วไง แต่มันก็ทำให้คุณมีปัญหาด้วย จุดแข็งของคุณคือความคล่องแคล่วว่องไวและเจรจาที่เก่งกาจ แต่ในทางกลับกันมันเป็นจุดปัญหาของคุณด้วย เพราะว่าความเป็นคนปากไว บางทีทำให้คุณคิด คือไม่ใช่คิด บางทีทำให้คุณเป็นคนพูดก่อนคิด แอดมินเชื่อเหลือเกินว่าชาวกันเกือบทุกคนต้องเคยถูกด่าว่าปากเสียมาแล้วแน่นอน เพราะความเป็นคนปากไว และเพราะดาวพุธเป็นดาวตัวแทนของการเจรจา แม้ว่าจะเจรจาและฉลาดหลักแหลมในเรื่องของการทำงาน แต่ข้อด้อยที่วนกลับมาและมักจะมีปัญหาให้ชาวกันเสมอ ก็คือคำพูดของตัวเอง บางทีสมมุติว่าชาวกันนินทาใครคุณก็จะนินทาแบบไม่ดูหน้าดูหลังนะ คนที่คุณพูดถึงอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย มันก็เลยจะกลายเป็นทำให้ชาวกันนั้นเกิดศัตรูง่ายๆ หรือบางทีไปพูดไปให้สมมุติว่าคุณจะนินทาคนที่ชื่อสอง คุณก็ไปนินทาให้พวกพรรคพวกของสองฟัง มันอาจจะไม่ใช่ คือมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าคำว่านินทา มันอาจจะเรียกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าสองเขาทำแบบนี้มันจะต้องดีกว่านี้แน่ๆเลย คุณก็ไปพูดให้เพื่อนเขาฟัง แล้วเพื่อนเขาก็ไปพูดให้เขาฟัง ก็ปรากฏว่าคุณก็เกิดศัตรูง่ายๆ และไม่ว่าจะคุณจะเปลี่ยนไปที่ทำงานกี่ครั้งกี่หน เปลี่ยนที่ทำงานหรือเปลี่ยนแผนกหรือเปลี่ยนอะไรก็ตามถ้าคุณสังเกตตัวเอง คุณจะพบว่าคุณเกิดมาพร้อมกับอริและอุปสรรค ที่ติดตัวมา หรือมีคนตั้งตัวเป็นศัตรูแบบมองไม่เห็น มีคนตั้งตัวเป็นอริแบบมองไม่เห็น แอดมินบอกเลยว่านอกจากปากที่จะทำให้คนหมั่นไส้และอิจฉา หรือว่าไม่ชอบคุณไปในทุกๆที่ เป็นศัตรูตามไปในทุกๆที่แล้ว แอดมินจะบอกเสมอเลยว่าชาวกันย์ถูกกำหนดมาแบบนี้ ด้วยเหตุว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ คือติดต่อสื่อสาร หรือว่า อะไรนะ พบปะเพื่อนฝูงอะไรของคุณเนี่ย มันเป็นดาวเดียวกับดาวมรณะทุกครั้งที่คุณขยันทำงาน คุณช่างพูดช่างเจรจาเข้ากับผู้ใหญ่ได้ คนอื่นๆในที่ทำงานก็จะมีเกลียดชังบ้าง อิจฉาริษยาทั้งต่อหน้าและลับหลังบ้าง นอกจากนี้นะคะ นอกจากดาวสหัชชะกับดาวมรณะเป็นดาวดวงเดียวกันแล้ว ชาวกันย์ คุณยังเป็นลัคนาราศีที่6ของลัคนาโลก ซึ่งไปตรงกับ เรือนอริ จึงไม่แปลกที่เวลาคุณจะทำงาน คุณจะประสบความสำเร็จ คุณมักมีเรื่องยุ่งยากลำบากหรือมีคนตั้งตัวเป็นศัตรูคุณทั้งต่อหน้าและลับหลังอยู่เสมอ ชาวกันย์นั้นจิตใจดี คุณเป็นมิตรกับทุกคน แอดมินทราบ และแอดมินก็เลยเอามาบอกเห็นไหมคะ แล้วชาวกันย์ก็จะวางตัวดี มีไมตรีที่ดีด้วย และความที่คุณมีพลังของความเป็นดินเนี่ย หลายอย่างมันอาจจะประสบความสำเร็จช้า ด้วยพลังของดินน่ะ ถ้าคุณสังเกตดินจะเหมือนกับเวลาคุณปลูกต้นไม้เห็นใช่ไหมคะ คุณจะต้องใช้ระยะเวลา คุณจะต้องให้ปุ๋ย คุณจะต้องดูแลรักษา คุณจะต้องเก็บหนอน เก็บอริ เก็บอุปสรรคของคุณออก แล้วคุณถึงจะเห็นดอกเห็นผลทั้งหมดนั้น คุณจะต้องอาศัยระยะเวลาด้วย คุณจึงจะได้มันมา เพราะฉะนั้น จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จกันแท้ๆ คุณรู้ตัวไว้เลยว่าคุณจะมีปัญหาและอุปสรรคเสมอ เพราะฉะนั้นสร้างพลังใจให้ตัวเองให้มากที่สุด ใช้ความเป็นธาตุน้ำในตัวเองสร้างพลังใจนะคะ เพราะว่าความเป็นธาตุน้ำนั้นคุณจะปรับตัวแก้ไขพลิกแพลงสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมได้ คุณจะเข้าได้กับทุกสภาพทุกวิกฤต อย่ารอให้มันเป็นน้ำแข็งขึ้นมา เพราะถึงเป็นน้ำแข็งมันก็เข้าตำราว่าชาวกันย์นั้นโกรธง่ายหายเร็วนะคะ ไปตีหัวใครเขาก็ไม่แตกนานหรอกโมโหแวบเดียว และสุดท้ายก็จะบอกตัวเองว่าช่างมันเถอะ เดินหน้าต่อสู้ต่อไปนะคะ แอดมินบอกชาวกันย์เสมอเลยว่าให้ลดในเรื่องคำพูดคำจา ยิ่งเรื่องของคนอื่น อย่าพูด ถ้ามันไม่มีผลอะไรกับชีวิตเรา ให้ละไว้ ให้เว้นไว้ เรื่องร้ายๆมันจะได้บรรเทาลงไปเรื่องหนึ่ง ไม่เดือดร้อนจากคำพูดคำจาของตัวเองนะคะ แล้วก็ชาวกันย์ คุณนั้นเป็นสุดยอดของคนอดทน เป็นนักอดทนมืออาชีพ ตามลักษณะของดาวธาตุดินเลย คุณจริงจังกับหลายๆเรื่องนะคะ แม้จะเป็นดินปลายธาตุแต่เรื่องความรับผิดชอบงานนะไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกับดินต้นธาตุดินกลางธาตุในลัคนาราศีอื่นเลย กันคุณไม่ชอบเอาหน้า คุณถ่อมตัว คุณละเอียดรอบคอบ คุณเก็บเงินเก่งเป็นบางเวลา นะคะ เวลาที่ธาตุดินแสดงพลัง ชาวกันจะเก็บเงินไม่มีรั่วไหลเลย แต่เวลาที่ธาตุน้ำแสดงพลัง มันเหมือนกับคุณเก็บเงินไว้ในกระปุกหมูแล้วคุณทุบแล้วมันแตกแล้วมันไหลออกมาหมดเลย เนี่ยก็คือชาวกัน ซึ่งจะเป็น เจ้าแห่งคอลเลกชันนะ ถ้าคุณซื้ออะไรคุณจะซื้อจนครบคอลเลกชันในวันที่ห้ามใจไม่อยู่ นะคะ สัญลักษณ์ของลัคนาราศีกันย์คือผู้หญิงพรหมจรรย์ แน่นอนว่าจะสวยสะอาดงดงามดูดีและบริสุทธิ์ สำหรับหนุ่มชาวกันย์ถ้าคุณจะเข้าหาคุณจะต้องสวยสะอาดเนียบ หัวจดเท้า ไม่มอมแมมรู้กาลเทศะ รู้จักประมาณสถานการณ์เวลาที่เขาจะควงคุณ ไปงานไหนก็ตามอ่ะ คุณจะต้องแบบเสิร์ชก่อนว่าแต่งตัวอย่างไร ไม่หลุด character ของงาน รวมทั้งเก่งทั้งงานบ้านและนอกบ้านที่สำคัญสาวๆที่อยากได้หนุ่มชาวกันเป็นแฟนอ่ะ คุณจะต้องให้ความสนใจเขาอยู่เสมอ เพราะเขาเป็นคนดาวพุธ และดาวพุธก็ต้องการให้คนสนใจ ต้องการให้คนบอกรัก ต้องการให้คนชื่นชม และบอกเขาว่าเขาพิเศษสำหรับคุณมากเพียงไหนนะคะ สำหรับชาวสาวๆชาวกันย์ ถ้าคุณเป็นหนุ่มๆที่เข้ามาหาเธอนะคะ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือความเป็นสุภาพบุรุษ ไม่ผลีผาม ไม่เร็วไป ไม่รุกเร็วไป เพราะเธอเป็นดาวธาตุดิน จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ที่สำคัญ หนุ่มๆที่เข้ามาหาเธอจะต้องเนียบและดูดีเป็นผู้นำและให้เกียรติเธอทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ สาวชาวกันนั้นชอบคนพูดเพราะ พูดสุภาพ พูดอ่อนโยน ขาดข้อใดข้อหนึ่งคุณถูกตีหลุดจากข้อสอบแน่นอน ชาวกันจึงเป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งที่แอดมินมองว่าเหมาะสมที่คุณจะมีพวกเขาไว้เป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนคู่คิด เพราะเขาจะช่วยเหลือคุณเสมอ แม้ว่าคุณจะไม่เอ่ยปากแค่สังเกตว่าคุณเดือดร้อน เขาจะมา แต่ว่าสิ่งต่างๆที่คุณบอกพวกเขาคุณต้องกลั่นกรองเอาเอง เพราะความลับอาจจะเก็บไม่อยู่และอาจจะสูญเสียความลับนั้นไป ด้วยความช่างพูดโดยไม่ได้เจตนาไม่ได้ไตร่ตรองของชาวกัน แต่พวกเขาจะรักและเป็นห่วง เดือดเนื้อร้อนใจแทนคุณ เมื่อพบว่าคุณกำลังเดือดร้อน เศร้าโศกกับคุณ กอดกันร้องไห้กับคุณ และกันเป็นเพื่อนที่ดีในอีกลัคนาราศีหนึ่งที่คุณคบหา และคุณจะไม่เหงาเลย ถ้าเขาเป็นเพื่อนแท้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ ถ้าให้แอดมินบอกอะไรกับชาวกันก็คงจะบอกว่าเรื่องข้อ 1 เรื่องทุกเรื่องบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปหมดนะคะ มันต้องมีข้อผิดพลาดบ้างเพื่อเรียนรู้ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่าง เผาๆระเบียบข้อบังคับ เผาๆความคาดหวังทั้งกับตัวเองและกับคนที่ใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ แล้วเรื่องราวรอบตัวต่างๆของคุณก็จะงดงามและมีความสุขมากขึ้น ข้อ 2 อย่าฟังความข้างเดียวและออกหน้าแทนคนอื่นอย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้บริบทรอบด้าน เพราะความใจดีและความรักเพื่อนของคุณ มักจะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจโดยเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงอยู่เสมอ 3 ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด พูดแล้วคำพูดเป็นนายเรา ท่านพุทธทาสจึงสอนว่าถ้าพูดโดยไม่คิด มันจะกลายเป็นยาพิษกลับมาหาตัวเอง เอาใจช่วยด้วยรักและห่วงใยนะคะ รักนะคะชาวกัน ฟังคลิปนี้แล้วช่วยแชร์เป็นพลังใจให้แอดมินได้ทำช่องนี้ต่อไปอีกนานๆ แล้วอย่าลืมไปฟังลัคนาราศีกันในเดือนนี้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ